สวัสดีครับครับผมวันนี้BigChorn รถบ้านนะครับ ก็อยากจะมาแนะนำนะครับรถสักหนึ่งคันนะครับในช่วงหน้าฝนนี้นะฮะก็สำหรับ คนที่มีงบนะครับไม่เกิน 100,000 เนี่ย คุณผู้ชมก็คงมีรถให้เลือกเยอะอยู่พอสมควรนะครับ แต่ว่าวันนี้นะครับผมก็จะอยากมาแนะนำนะครับ อยากมาเสนอ Chevrolet Sonic นะครับสำหรับคันด้านหลังผมนี้นะก็จะเป็น Sonic 1.4 เกียร์ออโต้นะฮะตัว LT ตัวรองท็อปนะครับ คันนี้เนี่ยผมก็ได้จัดการปรับปรุงและแก้ไขนะครับ รายละเอียดต่างๆนะครับ ยกตัวอย่างนะฮะ ตัวเนี้ยผมเปลี่ยนยางเป็นปี 22 นะครับ Bridgestone นะครับ ก็ เผื่อใครเอาไปใช้หน้าฝนเนี่ยก็จะได้สบายใจนะครับในการขับขี่ในการเดินทางต่างๆนะครับ2นะครับก็จะเป็นโอ้โห ต้องนานไม่ร้อง อ่ะมาต่อนะครับ2นะครับก็จะเป็นจุดอ่อนตรงห้องเครื่องต่างๆนะครับยกตัวอย่างครับ2.1 รันย่อยนะคอยแปลง K20 นะครับ อันนี้แก้ปัญหาในการคอยเสียระยะยาวนะครับ เราจะไม่ต้องเปลี่ยนยกราวนะครับ มันเป็นราว 4 ตัว ตอนนี้มันจะแยกตัวใครตัวมันแล้ว 2.2 ก็จะเป็น ถังพักน้ำนะครับ 2.3 เนี่ยก็จะเป็นท่อน้ำอลูมิเนียมนะครับ ตรงหลังเครื่องนะครับ 2.4 ก็จะเป็นวาล์วน้ำนะครับ ตรงนี้ก็สามารถใช้งานแล้วก็เดินทางไกลได้เลยนะครับ ตัวรถแม็กของ7ก็สภาพก็โอเคนะ สวยนะ ออกแนว VIP นะครับ สีดำนะครับ รถคันนี้ดำเดิมๆ ไม่เคยชนหนักแล้วก็ไม่เคยติดแก๊สด้วยนะครับ แอร์เย็นนะครับ โดยรวมแล้วเนี่ยสีสันโดยรวมก็ประมาณ 80-90% นะครับ แล้วก็คันนี้ก็จะมีเลี้ยวดังอยู่หน่อยนึงนะครับ ซ้ายและขวาเลย นะฮะแต่ราคาที่ผมจะขายนะครับก็ไม่แพงครับ ไม่ถูกไม่แพงจนเกินไปนะครับ ราคานะครับ 75,000 บาทนะฮะคันนี้ 75,000 บาทนะครับ ก็ สำหรับคนที่มีงบประมาณนี้ไม่เกิน 80,000 ตัวเลือกมันก็จะมีเยอะอยู่แหละเอาตามจริงนะครับ มันได้ไปถึงพวกโดเรมอน3ห่วงอะไรพวกนั้นเลยนะฮะแต่ผมต้องบอกว่ามันก็จะเก่าไปนะครับ ก็อยากจะฝากคันนี้ไว้เป็น ทางเลือกนะครับ 75,000 นะคุณผู้ชมครับ แล้วก็ป้ายทะเบียนสวยด้วยคันนี้รถเป็นชื่อผมนะภาษีไม่ขาด นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันต่อที่ ภายในกัน ครับ เรามาดูกันที่ภายในกันต่อเลยนะครับ ภายในเนี่ยตัวนี้ก็จะเป็นทูโทนนะครับ สีเทาผสมสีดำนะ เบาะสะอาดเลยนะฮะ สวยเลยนะครับ ทั้งหน้าและหลังเลยนะ เบาะสวยเลยทั้งหน้าและหลังนะครับ เบาะด้านหลังเนี่ยสามารถพับได้ ทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับ ฝั่งนี้จะเบาะใหญ่หน่อย 60% ฝั่งนู้นจะเป็นเบาะ 40% นะครับ สามารถใส่ของอะไรใหญ่ๆได้นะครับ หรือจะใส่พวกร่มในการค้าขายช่วงหน้าฝนแบบนี้นะครับเหมาะนะ แล้วก็พรมก็เป็นพรมช่วยด้วยกันทั้งหมดเลยนะครับ เป็นพรมกันน้ำนะ ฮะภาษีไม่ขาดกระจกไฟฟ้าใช้งานได้ทั้งหมดเลย นะครับ ผมจะให้ดูเลขไมล์นะคุณผู้ชม ตัวนี้เป็นกุญแจรีโมทด้วย กุญแจรีโมทนะครับเสียบกุญแจ โอเคครับเปิดแอร์นะฮะ แอร์เย็นหมดเลยนะครับไฟเพดานต่างๆติดหมดเลยตรงนี้ก็ไม่มีหักนะครับถ้าหักก็ต้องเปลี่ยนนะฮะ ครับ แล้วก็จะมีจุดที่ผมเปลี่ยนไปนะครับนี่ก็ จะเป็น เซ็นเซอร์นะฮะ เซ็นเซอร์วาล์วน้ำเซ็นเซอร์ตรงนี้จะอยู่กับหม้อน้ำนะครับเปลี่ยนแล้วแล้วก็จะเป็น ไอตัวออกซิเจนเซนเซอร์นะครับซื้อเปลี่ยนเลยตอนแรกใส่ตัวหลอกแล้วก็ไม่หายนะครับมันเสียที่ตัวมัน นะครับก็สั่งมือสองมานะครับ800 บาท นะฮะ คือซื้อไปเนี่ยก็สามารถใช้งานได้เลยนะครับปลอดภัยก็มีแอร์แบ็กหนึ่งจุดตรงคนขับนะ ฮะที่วางแก้ว3จุดซ้ายขวาข้างประตูนะครับเยอะเลยนะครับตัวนี้ก็เหมาะมากนะฮะเอาละครับเดี๋ยวเราไปดูต่อที่ในห้องเครื่องกันนะครับ นะครับ ในห้องเครื่องนะเดี๋ยวผมจะให้ดูไล่เรียงแล้วกันนะ แต่ปุกพักน้ำนะครับ ท่ออลูมิเนียมนะฮะแล้วก็เป็นคอยแปลง K20 นะครับ ไอ้ตัวเนี้ย สายเนี่ยผมทำเองนะครับเพราะว่ามีคนมาทิ้งอนุกรมไว้แล้วผมก็ซื้อสั่งมานะครับแล้วก็จริงๆอาจจะต้องระวังน้ำนิดนึงอ่ะแต่ว่ามันปลอดภัยแน่ๆนะครับในการเดินทางไกลเวลาเสียเนี่ยบางทีมันขับไม่ได้เลยนะครับไอ้ที่มันยกราวอ่ะอันนี้เวลาเสียนะเราสามารถซื้อเอานี้ไปเทียบใช่ไหมตามร้านอะไหล่ทั่วไปมีหมดเลยเพราะว่ามันเป็นคอย K20 ไงนะครับของเทียบก็อยู่ประมาณ500-600นะครับเปลี่ยนตรงนี้ไปแบบนี้นะผมคิดว่าน่าจะปลอดภัยขึ้นนะ ผมว่าดีกว่าน้ำอ่ะเราเจอน้ำเราก็เบาแค่นั้นเองนะครับเราไม่ลุยอยู่แล้วเนาะ นะฮะ ก็วาล์วน้ำนะครับเปลี่ยนนะแล้วก็เปลี่ยนท่อแอร์ด้วยท่อแอร์เส้นนี้นะ เปลี่ยนเป็นหนึ่งเส้นนะครับ โอเคนะครับมาดูที่หน้าตานะครับนี่คือไม่เคยชนหนักนะคุณผู้ชมครับ ต้องบอกว่าถ้าชนหนักเนี่ยไม่ซื้อมาเลยแหละ เพราะว่ายิ่งซื้อมาเนี่ยมันจะเป็นภัยกับตัวเราเองนะครับต้องบอกงี้ เพราะว่าผมเวลารีวิวเนี่ยมันเห็นหน้าชัดอะ เห็นหน้าชัดไม่เท่าไหร่นะครับแล้วก็ หัวเนี่ยมันจำง่ายด้วย นะครับเวลาคนไปร้องเรียนหรือไปแจ้งความอะไรเงี้ยออกโหนกระแสเนี่ยเขาไม่เรียกหรอกว่าชอนเขาเรียกไอ้หัวล้าน <laughs> นะครับอ่ะโอเคเอามาดูยางนิดนึงก่อน นะครับนี่ยางก็เปลี่ยนเป็นยางใหม่ นะครับทูลันซ่านะนี่ไม่มีงาเลยนะคุณผู้ชมต้องบอกงี้สภาพดีมากๆนะครับ ไม่ดีได้ไงนะ3,900ทีแรกว่าจะลดราคานะครับแต่ว่าลดราคาไปก็มีประโยชน์นะครับ เพราะว่านี่ปีอยู่ตรงนี้แบบราคาก็มีประโยชน์นะครับผมคิดว่าเอาตรงที่จะลดออกมาทำให้ลูกค้าเลยดีกว่านะนี่ปี22นะ บิสโตนทูลันซ่านะครับ4เส้นเลยนะครับ22ทั้งหมดเลยนะครับโช้คคู่หน้าใหม่ด้วย อ่ะนะฮะก็ประมาณนี้นะสำหรับในห้องเครื่องนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อที่ในฝากระโปรง ครับมาต่อกันนะครับสำหรับฝากระโปรงหลังนั้นนะครับนี่ก็จะให้ดูซอกก่อนนะครับ ซอกเดิม นะฮะ รถเดิมหมดเลยนะครับรถไม่มีกลิ่นอับไม่มีกลิ่นชื้น ไม่เคยชนหนักด้วยนะฮะ ก็จะมีคราบแป้งขัดนะนี่ผมเอาไปขัดด้วยนะเพราะว่าตอนแรกมามันจะหมองๆหน่อยพอขัดแล้วสวยเลย นะครับ ขับสีออกมาให้เต็มที่เลย นะครับแล้วก็นี่จะเป็นยางอะไหล่นะ อุปกรณ์ช่วยเหลือนะครับถาดต่างๆในรถไม่มีสนิมเลยนะครับ โอ้ 75,000นะฮะ ผมเป็นผมก็อาจจะเอาไว้เป็นตัวเลือกนะครับขอแค่มาลองขับอะผมคิดว่าชอบ ขับดีนิ่งมากนะครับช่วงล่างเนี่ยไม่เป็นสองรองใครเลยในรถ segment เดียวกันนะ สีโดยรวมโอเคเลยล่ะครับหลักๆเนี่ยก็จะมีขัดเนี่ยก็ไปขัดสีมาอะไรเงี้ย ก็ หลักๆก็จะมีตรงนี้แหละนี่ตรงนี้มีนิดนึง นะฮะตรงนี้ มันเปิดประตูไปคูดหรืออะไรเนี่ย นะครับแล้วก็จะมีตรง ลักยิ้มมีอะไรบ้างนะฮะ เอาเนี่ยมีหินดีดใส่นี่ นะครับสำหรับรถราคา 75,000 บาทนะครับฝากคุณผู้ชมไว้เป็นทางเลือกแล้วกันนะฮะมีรอยแมวข่วนมีอะไรบ้าง นะฮะโอเคครับเดี๋ยวมาสรุปกันนะครับกับเจ้าคันนี้นะครับ 75,000 บาทเชฟ SONIC ปี 2013 1.4 LT นะครับผมรับประกันเครื่องเกียร์ให้15 วันเลยนะครับทะเบียนสวยด้วย โอเคครับคันนี้พร้อมโอนนะครับจริงๆผมโอนให้ด้วยเลยก็ยังได้นะครับถ้ามาในเวลาราชการนะครับไปโอนที่ตลิ่งชัน มาครับสรุปกันเอาละครับมาสรุปกันนะครับสำหรับคันนี้นะครับก็เหนือยันใต้เนี่ยส่งได้ทุกจังหวัดเลยนะครับ คือผมไม่กังวลหรือว่าไม่กลัวเรื่องการ เครื่องฮีทน้ำแห้ง หรือว่าเกียร์จะวืดเกียร์อะไรอย่างเงี้ยครับเพราะว่ามั่นใจจริงๆนะครับ 75,000 บาท นะครับไม่ได้ว่ารับประกันสุดสายตานะประกันให้15 วัน นะครับแล้วก็ถ้าใครสนใจแล้วกลัวรถโอนไม่ได้เนี่ยมาลองรถเสร็จแล้วเนี่ยไปโอนกับผมได้เลยนะครับโอนเสร็จค่อยจ่ายตังค์นะไปที่กรมขนส่งตลิ่งชันนะครับมาด้วยกันนะฮะหรือว่าจะไปโอนเองต่างจังหวัดก็ได้ถ้าเกิดไม่มีเวลาอะไรอย่างเงี้ยนะครับก็โทร 085-441-8189 นะครับรับแลกเทิร์นทุกรุ่นด้วยนะ ฮะทดลองขับได้จนกว่าจะพอใจนะครับที่ตลาดธัญญาอ้อมใหญ่หรือว่า BC อ้อมใหญ่หรือว่า หลังฟาร์มจระเข้สามพรานนะครับ ครับสำหรับวันนี้ BigChorn รถบ้านต้องขอตัวลาไปเลยนะครับช่วงนี้ก็ อาจจะมีคลิปแปลกๆนะฮะคลิปตกกุ้งคลิปอะไรอย่างนี้มาคุณผู้ชมก็ ฝากรับชมเป็นกำลังใจ BigChorn ด้วยนะฮะกดคอมเมนต์หน่อยนะฮะ <laughs> อย่าข้ามโฆษณานะครับหาค่าขนมไม่รู้โอเคครับลาไปเลยครับสวัสดีครับ